สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็มา กับ ช่องแก้มปนัดดาลำเพลิน Official ตอนนี้ศิลปิน นิวเจน ของ ลำเพลินโชว์ เริ่มแต่งตัวกันแล้ว โอ้ยน่าย่าน เนเน่ เอกชวลิน แก้มปนัดดา ก้องส่องสมุทร โซเฟีย แล้วก็พี่ตัน สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ฟ้าใสสถาพร สาวเหนือแห่งหนองบัวลำพู
ยืมพี่ว่ามันยืมพี่ขอ จุบได้
กล้องได้
เดี๋ยวไปยังพี่
หมดเอง
ไปเย็บค่ะอันนี้ต้องม้วนต้องเก็บต้องอะไรอย่าง
อ๋อได้แล้ว
พี่ม้วนเราเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
มีศิลปินมาร่วมวงอีกก็คือ ฝั่งนู้น ไม่รู้วงไหน โอ้ยไปสัมภาษณ์คนนะแม่เอ้ยคอยเป็นนักข่าวไง โอ้ยยากกับนักข่าวเด้อ โอ้ยถือใจพอกันไซบ่เนาะเนี่ยเนาะ แม่นบอกคุกะ ถือใจพอกันไซได้เนาะมาถ่ายคลิปไปเดินงานต่อ ไปสัมภาษณ์กันนะ แม่เอ้ยจะอยู่คณะใด จะมาทางไหนก็เนี่ย
มาจังได๋พี่
ฮะ โอ้เจะคือบ่แต่งหน้าก็ว่ากันแต่งหน้าหมดแล้วบ่รู้
ยานมันเลิศนะคะ
อ๋อ
ยานมันเลิศนะคะ
จ้ะสัมภาษณ์กัน โอ้มีแต่ผู้งามๆเนาะค่ะเนาะอันนี้มาแต่วงใดคะ ฮะ
ใจเกินร้อยค่ะ
โอ้ป้าดมีแต่ผู้ดีๆสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาแต่วงไหนคะ
แก่นครค่ะ
แก่นคร อยู่จังหวัดไหนคะ บอกมาไกลบ้านของแม่อยู่ อ่ะนั่งนั่งก็ลูกเด้อมันบ่มีหม่องนั่งปานใด สวัสดีค่ะ มานำกันหมดเลยเหรอคะ โอเคค่ะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป คนนี้ อาจจะรู้จัก
สวัสดีนะคะไลฟ์สดป่ะคะ
ไลฟ์สดว่าเปลี่ยนถ่ายคลิป
แม่ฝันแล้วเขาบอกสัมผัสเป็นจังซี่ได้ป่ะ
เป็นคือกันนั่นน่ะ นี่ก็อาจจะรู้ดีมาจากหนองบัวลำพู คนแต่งหน้า
นี่ก็มาจากหนองบัวลำพูเหมือนกัน
คนแต่งหน้า ร้าน
ร้านอินทอง อินทองพรีเวดดิ้ง เรื่องต้องไปทางทางคุณ
ถามพี่ดิโอ้ อยู่ร้านไหนคะ
วันนี้รับบทมาดูแลน้องฟ้าใส ชื่อร้านเหรอคะแม่ ร้านปิ่นทองเวดดิ้งออร์แกไนซ์หนองบัวลำพู อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอนากลาง เบอร์โทรติดต่อ 0811455860 เพจร้านก็จะเป็นปิ่นทองเวดดิ้งออร์แกไนซ์หนองบัวลำพู TikTok ก็ปิ่นทองเวดดิ้งออร์แกไนซ์ search เข้าได้ทุกโซเชียลเลย ขอบคุณค่ะ
ถ้าสนใจก็ติดต่อน้องได้เด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆเด้อตอนนี้เราก็ไป ดูคลิปของ พี่ๆลำ เพชรบ้านแพง และลำเพลินโชว์
สวัสดีแม่อันนี้แม่พี่แก้ม คุณแม่ของพี่แก้มแม่พี่แก้มจะไปด้วยตลอด
อ๋อ อันนี้คนใหม่เหรอคะ
นางเอกใหม่ นางเอกใหม่แต่ว่าผมอยู่วงไหน
อ๋อยังไม่รู้สวัสดีค่ะ
คุณตาหรือยังคุณตาเป็น ตัวแม่ที่นี่
เอาไป
แม่ให้น้องได้ไหนเนี่ยแม่
หาเก้าอี้มานั่ง
อันของเขาอยู่ตั้งพี่เด้อ เดี๋ยวมาไปตั้งพี่ก่อนเนาะ
ไปนั่งกับพี่
ไปพอดีละแม่สัมภาษณ์นั้นครบ8 นาทีพอดี
ไปสัมภาษณ์คุณแม่ค่ะ
สัมภาษณ์เลย
สัมภาษณ์ใครนะ
นี่เอาสัมภาษณ์เลย
เจ้ากับท่ายเจ้ากับยินชอบให้
เออโอเค แม่ก็ว่าบ่เป็นเนาะ
เดี๋ยวจะเจ้าหน้าที่หลังนะ
สี่ อ่านนาทีละ อ่ะโอเค
แนะนำตัวกับ
สวัสดีค่ะน้องใหม่อนันตยาค่ะ
มาจากจังหวัด
มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะอำเภอคูเมืองบ้านสากีตุนค่ะ
อายุ13 ปี
อ๋อคนนี้ที่13 ปีอ่ะ
แม่นค่ะ
เนี่ยผู้ที่ผู้โจเซ็นสัญญา เซ็นสัญญาจะปีลูก
ท่านในเซ็นนะคะแต่ว่าอันถ้าจบจากมื้อนี้ไปก่อน
อ๋อ
จบจากวันนี้ไปก่อน
แล้วถึงจะรู้ว่าอยู่วงไหนใช่ไหม
พี่แก้มก็มา จากอายุกี่ปีนะพี่แก้ม15
ตั้งแต่ออดิชั่น14
14
แต่ผลสุดท้ายได้มาอยู่15พอดี ปากตี
พี่แก้มก็เป็นคนมีฝันเหมือนกันตั้งแต่เดินสายประกวดต่างๆ
แมน
แต่
ซื้ออย่างก็
น้องวันใหม่ ถ้าได้ออกเกงเขาก็มาใหม่อยู่
ถามแล้วลืม
อันพิธีกรน่ะไหม แต่ก็ถ้าเขาจะลงเขาบอกเจ้าของอยู่เลยเนี่ย
ว่างไหน
โอ้สวัสดีครับ ช่องน้องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official อีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับ
สุภาพตั้งหัวแม่ก็
อั นถามเพิ่นก็ถามแบบ อันนี้แล้วก็ที่หลังแม่ต้องมีสมุดโน้ตติ๊กไว้ชื่อนั่นนี่นะศิลปินนั่นนู่นนี่มันสิจำได้มันสิเสียฟอร์มเจ้าของเลยครับพี่น้อง เอาน้องเขาซื้ออย่างเอา
น้องใหม่
นี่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 
น้องไม่ว่าแม่นเมี่ยงซุ่มแพ้ได้
ได้ปะ
ได้ผู้ใดมา ผู้นี้ติวะ
ลงไปเมืองคู่เมือง
อีกนาทีกว่าๆ
ทำไมบ่ได้ลง
ก็ว่าว่าเป็นเนาะ ก็แม่อยากถ่ายคลิปเนาะ
แม่ครับ
พอการใช้แล้วมักคนถ่ายคลิปหลายๆแม่ก็เลยถ่ายให้
เมื่อกี้ก็ไปสัมภาษณ์ก็พอการใช้มา
เอา อ๋อ
พอการใช้ก็ให้คำแนะนำมาว่าสิเฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใดจั่งสิอยู่ในวงการนี้ ตลอดปลอดภัย
อืม
ก็ให้คำแนะนำมาหลายอย่างค่ะ
อืม
อืม
เกียร์
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ
อยู่ให้เป็น อยู่ให้เป็นเย็นให้พออย่าวิ่งตามแสง
เออนั่นแหละเดี๋ยวจะทำให้
ให้เราหาแสงของเราเองทำแสงของเราเองสร้างตัวตนของเราเจ้าของเอง
บ่แม่น
อยู่เหมาะๆแม่
แม่เราอยู่กับพี่แก้มมาตลอดเราเดินสายไปนำวงคือกัน เราไปกับพี่แก้มทุกงาน
จะรู้ทุกอย่างของวงไหนจะรู้ทุกอย่างจะบ่ค่อยเว้า แต่ไปเป็นยังไง รู้หมด
ที่สำคัญคือตัวเรา
อืมแม่นมันอยู่ที่ตัวเราเราจะสร้างให้เราดีก็อยู่ที่ตัวเราเอาเฮ็ดแต่ตัวแบบ โซเชียลแรงอะอยู่ที่ตัวเราเอง
แล้วก็ขึ้นอยู่กับการคบเพื่อนด้วยถ้าคบเพื่อนอย่างอีเอกเนี่ยก็จะ
เมื่อกี้ <laughs> เมมเต็มค่ะ
ก็ว่าอย่างกับโทรศัพท์หมิวรัชดาพร ทายไปทัน
เมมเต็ม
ทายไปทันใดกับความจำเต็ม
อืม คือกันนี่แฮงเต็มอันนี้ก็ของแม่ก็เต็ม บ่มีผู้ใดใจดีนะบ่ สิมาสปอร์ตนั้นแต่โทรศัพท์นั่นน่ะเนาะ
เนาะ น้องแก้มปนัดดา
แต่งหน้าอะไรมันเป็นสีวะ
เป็นคนที่มี พลังเสียงที่สุดยอดมาก มาทีแรกมาอยู่วงทีแรกเนี่ยรู้สึกว่าเออ พอดีหน่อยอย่างคือเสียงดีแห้งแค่แบบนางร้องเพลงชมรมแท็กซี่เนาะ เปิดคอนเสิร์ตกันมากเหมือนนั้นเนาะ
อืม
แท็กซี่เอออีเมียแท็กซี่เป็นวะพี่แก้มมันร้องว่าหยังก่อ เออเดินเดินมา เดินผ่านหน้าร้านอาหาร
อืม เออ
ไปจอดแท็กซี่จอดแล้วมาบ่ได้
อืม
บ่ได้ไปต่อ
บ่ได้ไปต่อนี่ล่ะต้องเคลียร์กับพ่อโจบางนี่ล่ะ แท็กซี่บ่ได้เสียค่างวดเลยจังไหนซะเนี่ย
แม่
บ่ได้มาอีกเลยตั้งแต่ลงคลิปดุๆบ่ได้มาเลยบาทน่ะจอดมิดจัด
แต่บอดกับบ่มาคือกัน
บ่มา โอเคค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้เด้อบาทนี่
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย